สวัสดีค่ะ เราจะมา พูดคุยกันเล่นๆนะคะ คือว่า เราไม่ค่อยมีอะไรเล่นกันค่ะ จริงๆก็มีหลายอย่างนะ บาร์บี้ เลโก้ ขายของ แล้วก็มีหมาเล่นนะ แล้วก็ แมว แต่ว่า วันนี้เราจะไม่ อะไรมากนะ ก็1 นาทีกว่าๆพอเนาะ โอเค วันนี้เราจะมา รีวิวอะไรดีอะ ไม่รู้ดิ ไปหาของก่อน เอาเราก็มาต่อจากเมื่อกี้นี้กันเลยนะคะ ก็เป็นสิ่งนี้ ฟังสิ อยากรู้หรือเปล่าว่ามันเป็นอะไร ลองทายกันดิว่าเป็นอะไร ทายนะ กล่องน่ารักนะ สิ่งนั้นก็คือของเราไปซื้อของฝากจากร้อยเอ็ดนะคะ ก็เป็นคนจังหวัด นครราชสีมา อยู่พิมายนะคะ จริงๆก็ไม่พิมายหรอก แถวๆนิคม บ้านวังหินนะคะ ก็ กล่องไม่มีอะไรนะ นี่ น่ารัก น่ารัก รีวิวนะคะ นี่ อันนี้ ของฝากจากร้อยเอ็ดเนาะ เป็นหมีนะ จริงๆมันเปิดไฟได้นะตรงนี้หมุนหมุนหมุนมันต้องใช้ ฐานก้อนกลมๆเล็กๆนะคะ ก็3ก้อนเนาะ ก็ นี่น่ารักมาก มันก็จะมีไฟตอนกลางคืนส่องแสงมาก ก็น่ารักใสๆเก๋ๆดีนะคะ นี่เราก็มารีวิวแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากบอกแต่ว่ารีวิวแค่แป๊บเดียวเนาะ ก็ถ้าใครไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พูดไม่เก่งเนาะ บ๊ายค่ะ